สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้สนใจภาษาฝรั่งเศสทุกท่านนะครับ สำหรับบทเรียนชุดนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้คำบุพบทนะครับ ที่ตามหลังคำกริยาที่แสดงการเคลื่อนที่นะครับเช่นคำว่าไป มา ถึงมาถึงเดินทางไปเดินทางมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับกริยากลุ่มนี้เราจะใช้บ่อยมากๆนะครับเพราะว่า คนเราต้องเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนตลอดเวลานะครับ ผมจึงจัดทำ ชุดตัวอย่างสำหรับใช้กริยาเหล่านี้นะครับเพราะ ภาษาไทยกับภาษาฝรั่งเศสมีข้อแตกต่างกันนะครับทำให้ แนวโน้มที่จะใช้ผิดเกี่ยวกับ เรื่องนี้ก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ กริยาที่แสดงการเคลื่อนไหวนะครับที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ เวลาตามด้วยชื่อเมืองแล้วก็ชื่อประเทศนะครับ หลังจากนั้นก็จะแสดง กริยาโพโนมินานนะครับซึ่งมีความหมายเป็นการแสดงการเคลื่อนที่ ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อเมืองหรือชื่อประเทศ แล้วก็เพื่อจะให้เห็นความแตกต่างนะครับก็จะ สาธิตตัวอย่างการใช้กริยาโพโนมินานทั่วๆไปนะครับ เมื่อตามด้วยชื่อเมืองแล้วแล้วก็ชื่อประเทศก็จะดูกันว่า ทำไม preposition ในภาษาฝรั่งเศสจึงเปลี่ยนไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับก็คือ อันนี้ผมก็ได้แนะนำวิธีการใช้โปรแกรมตัวนี้ที่แขวนไว้บนเว็บไซต์แล้วนะครับ ผู้สนใจก็สามารถที่จะ เข้าไปศึกษาได้ด้วยตนเองนะครับ เมื่อเข้าไปสู่เว็บไซต์ก็ทดสอบ อย่าลืมนะครับว่าโปรแกรมนี้จะต้อง ทำงานกับเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ ก็จะอยู่ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท เอฟ ไอ เอส ดอท พี เอช ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ slash แล้วก็ e french slash แล้วก็ French translation นะครับ .html นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วก็ทดสอบเสียงนิดนึงนะครับก็คือคลิกที่ Français instantané
Français instantané.
อันนี้ สังเกตดูนะครับว่าเป็นเสียงของผู้ชายแสดงว่า ยังทำงานไม่เรียบร้อยนะครับก็คือก็เสนอให้ refresh จอภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Français instantané.
เสียงที่จะใช้ก็จะเป็นเสียงของผู้หญิงนะครับซึ่งเป็นเสียงสังเคราะห์จาก ของ Google Chrome นะครับ เราทดสอบนะครับว่า เวลา ผมพิมพ์คำว่า ผมไปนะครับอย่าลืมเลือกเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ผมไปกรุงเทพนะครับ ให้สังเกตดูนะครับว่าภาษาฝรั่งเศสจะใช้ว่า Je vais à Bangkok ฟังเสียงนะครับ
Je vais à Bangkok.
Save นะครับ แล้วก็อาจจะกลับมาฟังเสียง ซ้ำ
Je vais à Bangkok.
ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และต่อไปก็ เวลาเป็นชื่อเมืองนะครับ ดิฉัน ไป ปารีสเห็นนะครับดิฉันไปปารีส Je vais à Paris นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เรามาเริ่มใช้ กริยาตัวอื่นนะครับดิฉัน มาภูเก็ตนะครับ Je viens à Phuket นะครับแล้วก็ ดิฉัน ถึง เชียงใหม่นะครับ J'arrive J'arrive à เชียงใหม่นะครับอันนี้ก็สังเกตดูนะครับว่าคำว่าถึงเนี่ยครับจริงๆแล้วเราใช้ในภาษาไทยใช้เป็นคำกริยานะครับแต่ว่าเมื่อมีการนำไป ผสมกับกริยาตัวอื่นนะฮะเนื่องจากว่าภาษาไทยเราเป็นภาษาที่มีการใช้ ที่เราเรียกว่ากริยาเรียงนะครับก็คือสามารถจะเอาคำกริยาเนี่ยมาเรียงต่อกันได้ รู้สึกเต็มที่จะประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวนะครับอันนี้ถ้าผมใช้คำว่าดิฉัน มาถึงเชียงใหม่ นะครับก็ยังใช้ คำกริยาตัวเดิมนะครับแต่ว่าการที่ใช้จะเปลี่ยนไปเพราะผมตีความว่าเวลาเราบอกว่า ผมมาถึงเชียงใหม่เนี่ยคำว่ามาตัวนี้มาช่วยกำกับให้ ให้เราเข้าใจว่าเป็นการกระทำก็คือมาถึงเนี่ยได้เกิดขึ้นแล้วสิ้นสุดไปแล้วก็จะใช้เป็น passé composé นะครับ อันนี้ก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับเพื่อที่จะมาฟังย้อนหลังได้นะครับทีนี้สังเกตดูนะครับว่าเวลาตามด้วยชื่อเมืองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าในภาษาฝรั่งเศสเราจะใช้ preposition à เป็นหลักนะครับ ทีนี้
Je vais à Bangkok, je vais à Paris, je viens à Phuket, j'arrive à Chiang Mai, je suis arrivé à Chiang Mai.
ให้ดูนะครับต่อไปผมก็จะตามด้วยชื่อประเทศนะครับ ดิฉัน ไปฝรั่งเศส นะครับ Je vais en France เรามาดูกันนะครับว่า Google Translate เวลาเจอประโยคแบบนี้ดิฉันไปฝรั่งเศสนะครับ Google Translate จะแปลว่ายังไงนะครับ อันนี้ก็ จะเห็นว่า Google Translate ยังไม่ถูกต้องนะครับดิฉันไปฝรั่งเศส อันนี้สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่า Google ยังไม่มีความสามารถในการที่จะแยกแยะว่าฝรั่งเศส เวลาใช้ในกรณีแบบนี้เป็นชื่อประเทศหรือว่าเป็นชื่อภาษานะครับ หรือเป็นคำคุณศัพท์นะครับทีนี้ผมก็ทดลอง ช่วย Google นะครับก็คือพิมพ์คำว่าดิฉันไปประเทศฝรั่งเศส นะครับก็ก็ยังไม่ถูกอยู่ดีนะครับเพราะ Google ตัดประธานทิ้งไปอีกแล้วนะครับ aller à la France แล้วก็ aller à la France เนี่ยก็ถือว่าผิดนะครับ ทีนี้กลับมาดูโปรแกรมของเรานะครับ ดิฉันไปฝรั่งเศส ดิฉัน ไปสวีเดน นะครับ เดี๋ยวถ้าสวีเดน โปรแกรมยังไม่ รู้จักคำศัพท์นะครับ ดิฉันไปอิตาลีนะครับ Je vais en France, je vais en Italie นะครับ ดิฉันไปญี่ปุ่น Je vais au Japon อันนี้ก็จะให้สังเกตนะครับว่า Je vais en France ที่ใช้ en ก็เพราะว่าฝรั่งเศสเป็นคำนามเพศหญิง นะครับ Je vais en Italie อิตาลีก็เป็นคำนามชื่อประเทศเพศหญิงเหมือนกันนะครับ ขึ้นต้นถ้าเป็นเพศหญิงแล้วจะขึ้นต้นด้วยสระหรือไม่ขึ้นต้นด้วยสระก็มีค่าเท่ากันนะครับแต่กรณีของดิฉันไปญี่ปุ่นนะครับ คำว่าญี่ปุ่นนะครับเป็นเพศชายแล้วก็ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเราก็จะใช้เนื่องจากว่าชื่อประเทศญี่ปุ่นเป็นชื่อเอกพจน์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ Je vais au Japon ดิฉันไปญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดดิฉันไปอิรักนะครับซึ่งอิรักในภาษาฝรั่งเศสจัดว่าเป็นคำนามเพศชายเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่ แตกต่างกันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือว่า Je vais au Japon จะเห็นว่าเราใช้ O R U ธรรมดานะครับแต่พอเป็นดิฉันไปอิรัก Je vais en Irak ก็จะเห็นว่า ไม่ได้กลับไปใช้ O นะครับเนื่องจากว่าคำว่าอิรักถึงแม้ว่าจะเป็นคำนามเพศชายนะครับแต่ว่าเนื่องจากขึ้นต้นด้วยสระจึง ภาษาฝรั่งเศสจึงบังคับให้กลับไปใช้ preposition en ในกรณีแบบนี้นะครับสาเหตุก็ง่ายๆก็คือว่าต้องการให้การออกเสียงราบราบรื่นขึ้นนะครับก็คือแทนที่จะบอกว่า je vais au Irak ก็รู้สึกว่าออกเสียงยากแต่ถ้าใช้ en je vais en Irak ก็เพราะว่า en สามารถที่จะเชื่อมเสียงโดยที่เสียง n นะฮะจากเดิมที่ไม่ออกเสียงเพราะว่าออกเสียงเป็นงองูนะครับเป็นเป็นแม่กงนะครับแต่เมื่อมีคำที่มาตามหลัง ขึ้นต้นด้วยสระก็จะกลับ ตัว n ก็จะถูกยืมไปใช้เป็นอักษรนำนะครับเสียงอักษรนำในคำว่าอิรักเราก็จะได้ได้ยินเสียงว่า en Irak ไม่ใช่ en Irak นะครับ en Irak นะครับ อันนี้ ผู้สนใจก็สามารถที่จะทดสอบกับชื่อ คำนามเพศชายตัวอื่นนะครับอย่างเช่นดิฉัน ไปอิหร่านนะครับ อิหร่านก็หลักการเดียวกันนะครับเป็นชื่อคำนามเพศชายเหมือนกันแต่ว่าขึ้นต้นด้วย สระอีนั่นเองนะครับทีนี้ในในลำดับต่อไปก็คือว่า ดิฉัน ไปสหรัฐอเมริกานะครับ ไปสหรัฐอเมริกา นะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงในการใช้ preposition เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็คือ je vais aux États-Unis นะครับ ดิฉันไปสหรัฐอเมริกา เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นคำนามเพศชายพหูพจน์นะครับ ภาษาฝรั่งเศสก็กำหนดว่าในกรณีแบบนี้ให้ใช้ R U X นะครับ แทนที่จะเป็น R U ตัวนี้นะครับเขาก็ให้ ใช้เป็น
Je vais en France, je vais en Italie, je vais au Japon, je vais en Irak, je vais en Iran, je vais aux États-Unis.
R U X นะครับ ทีนี้ผมก็จะ พิมพ์ชื่อ ประเทศอีกประเทศหนึ่งนะครับ ที่ ใช้เป็นพหูพจน์เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเพศหญิงนะครับ ดิฉันไป ฟิลิปปินส์ นะครับ ก็ให้สังเกตนะครับว่าดิฉันไปฟิลิปปินส์เราจะได้เหมือนกับ États-Unis นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถจะสรุปกฎได้นะครับว่า เวลาเราใช้กริยาที่แสดงการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อประเทศ ถ้าชื่อประเทศเป็นเพศชายพหูพจน์ หรือเป็นเพศหญิงพหูพจน์ ก็จะใช้ O ทั้งสองตัวทั้งสองกรณีนะครับ ก็คือ R U X นะฮะ
Je vais en France, je vais en Italie, je vais au Japon, je vais en Irak, je vais en Iran, je vais aux États-Unis, je vais aux Philippines.
อันนี้ ก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลเอาไว้ทั้งหมดนะครับ เพื่อจะดู อย่าลืมนะครับว่าข้อมูลที่เก็บไว้นี้จะอยู่ชั่วคราวบนหน้าจอเท่านั้นเองนะครับ เมื่อผู้ใช้ปิดเบราว์เซอร์ที่ใช้อยู่ตัวนี้นะครับ ข้อมูลก็จะหายไปนะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการที่จะ ศึกษา ไวยากรณ์ที่สาธิตตัวนี้โดยละเอียดควรจะ Copy ไปเก็บไว้ในไฟล์ Word นะครับ แล้วก็ไปศึกษาในโอกาสต่อไปนะครับ ทีนี้ ผมก็จะให้เราดูนะครับว่า มันมีตัวอย่างอันหนึ่งที่ที่อาจจะมี คนไทยนะครับ หรือผู้เรียนทั่วๆไปทำผิดบ่อยนะครับ ก็คือ หลังจากที่เราทำชื่อประเทศต่างๆ เป็น en เป็น O R U นะครับ ก็คือเอกพจน์นะครับ แล้วก็ R U X แล้ว เราก็มีแนวโน้มที่จะ เข้าใจผิดพลาดก็คือเวลาเราบอกว่าดิฉันไปสิงคโปร์นะครับ เพราะสิงคโปร์ตอนนี้เราก็รับรู้แล้วว่าเป็นชื่อประเทศใช่ไหมครับ แต่ว่า พอเราใช้ตัวนี้ปรากฏว่า นักเรียนหรือผู้สนใจทั่วไปก็อาจจะงงๆว่าเอ้าทำไม ดิฉันไปสิงคโปร์สิงคโปร์เป็นชื่อประเทศทำไมจึงไม่ใช้เป็น R U X หรือ R R U หรือ en นะครับ แต่ทำไมจึงใช้เป็น R อันนี้คำอธิบายก็คือว่า คำว่าสิงคโปร์เนี่ยครับเดิมเคยเป็นแค่ เมืองหรือชื่อเมืองหรือชื่อจังหวัดนะครับ หรือชื่อรัฐในสหพันธรัฐมาเลเซียนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นสิงคโปร์ก็ขอแยกตัวออกไป แล้วก็เป็นประเทศใหม่ ภาษาฝรั่งเศสก็ไม่ได้ไปปรับ วิธีการใช้ คำศัพท์หรือที่เกี่ยวข้องกับสิงคโปร์นะครับ ก็ยังจัดให้สิงคโปร์เนี่ยเป็นชื่อ เหมือนกับว่ายังเป็นชื่อเมืองอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราพิมพ์คำว่า ดิฉันไปสิงคโปร์มาสิงคโปร์นะครับ ก็จะใช้เป็น R อยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ในลำดับต่อไปผมก็จะ เสนอตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่ ใช้ เป็น verbe pronominal นะครับแล้วก็ตามด้วย ชื่อประเทศหรือชื่อเมืองด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ผมสร้างโมเดลเอาไว้ก็คือว่าดิฉันเดินทาง ไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้คำว่าเดินทางก็คือ voyage ธรรมดานะครับ je voyage แต่ว่าเมื่อมีคำว่าไป ผมก็เสนอรูปแบบใหม่ว่าเทียบกับคำว่า se rendre ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ก็คือทำให้เป็น pronominal ก็ se rend rend ปกติแปลว่าคืนนะครับก็คือพาตัวเองไปคืนในที่นี้ก็คือพาตัวเองไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นดิฉันเดินทางไปฝรั่งเศสนะครับก็จะเห็นว่า ได้ผลลัพธ์อย่างไรนะครับ Je me rends en France ทีนี้เราไปดูนะครับว่าของ Google Translate นะฮะจะใช้ จะแปลให้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านี่ฮะ ดิฉันเดินทางนะครับ อันนี้ก็ je voyage ถูกนะครับไปนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ก็ ถูกนะครับดิฉันเดินทางไปฝรั่งเศส Google ตีความว่าเป็น il a voyagé en France แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับก็คือ เวลาเราบอกว่าดิฉันเดินทางไปฝรั่งเศสจริงๆแล้ว คำว่าเดินทางไปเนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับ verbe aller หนึ่งตัวเท่านั้นเองแล้วก็ที่ผมเสนอเป็นกริยา se rendre เพื่อนำมาใช้ให้เกิดความหลากหลายเพื่อจะให้ นักเรียนแล้วก็นักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจภาษาฝรั่งเศสทั่วๆไปนะครับ ได้เรียนรู้คำศัพท์ที่หลากหลายในภาษาฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ก็หลักการเดียวกันนะครับเมื่อดิฉัน เดินทาง ไปกรุงเทพนะครับก็จะเห็นว่า je me rends à Bangkok นะครับ je me rends à Bangkok ก็ใช้ได้เหมือนกันในภาษาปกตินะครับ อันนี้ก็ลองเก็บข้อมูลเซฟเอาไว้เหมือนเช่นกันนะครับ ในลำดับต่อไปผมก็จะให้เห็นว่ามันมีความแตกต่างเกิดขึ้นนะครับเวลาเวลาเราใช้คำที่แสดงการเคลื่อนที่ แล้วก็ตามด้วยชื่อเมืองหรือชื่อประเทศนะครับก็จะใช้ preposition à หรือ preposition en เวลาชื่อประเทศนะครับหรือ au สองตัวก็คือ au กับ aux นะครับ ตามข้อมูลของคำนามที่ตามหลังนะครับทีนี้ ผมก็จะ เปรียบเทียบให้เห็นว่าถ้าผมใช้กับคำ pronominal ตัวอื่นนะฮะกริยา pronominal ตัวอื่นดิฉันสนใจนะครับ ดิฉันสนใจฝรั่งเศสก็คือดิฉันสนใจ ประเทศฝรั่งเศสนะครับก็จะเห็นว่า je m'intéresse à la France ในกรณีนี้ เนื่องจาก verbe s'intéresser เราไม่ได้จัดว่าเป็นกริยาที่ที่แสดงการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่อยู่ในกฎ ที่ผมได้สาธิต หลายๆตัวอย่างเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เราก็ต้องกลับไปใช้ Je m'intéresse à la France ถ้าผมบอกว่า ผม สนใจแคนาดานะครับ Je m'intéresse au Canada นะครับก็จะใช้ ในกรณีนี้ก็จะมีบัญญัติเอาไว้นะครับว่า s'intéresser ตามด้วย à ก็จะตามด้วย à ตลอดจะไม่เปลี่ยน preposition ไปเป็นอย่างอื่นนะครับ อันนี้ผมก็ บอกว่าผมสนใจ หนังสือ นี้นะครับ เพราะฉะนั้น je m'intéresse à ce livre ก็ยังใช้ preposition à อยู่นะครับ โอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็คือบทเรียนเกี่ยวกับวิธีการใช้ คำกริยาแสดงความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อเมืองหรือชื่อประเทศนะครับ ก็หวังว่าบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปที่รักภาษาฝรั่งเศสนะครับแล้วก็อยากจะใช้ภาษาฝรั่งเศสอย่างถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ